ดีครับ อยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณี
เมื่อวานนี้ไม่ได้ไลฟ์ทั้งวัน
7 นาฬิกา
จาก ของท่านเองนะครับไม่ได้ซื้อใหม่นะครับซื้อที่ท่านใช้แล้ว
ครับผม
ท่านอยากจะช่วยนะครับก็พอมี ครับ
ครับก็สวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ ไม่ได้ท้องครับ
ไม่ได้ท้องนะครับอ้วน
สาธุสาธุครับ
ครับ
สาธุสาธุครับผมสาธุครับ ยายท่าน
ยายวิ่งตามนะครับ อยากจะให้หลวงตาเคาะหัวให้นะครับอยากได้พรกับหลวงตาเอานมเอาน้ำนมมา
นม
เหนื่อยไหมคุณยาย เหนื่อยไหม
ขนมไป
โอ้เหนื่อยเป็นเนาะ
ยายวิ่งตามมาขอพรกับหลวงตานะครับ
อยากแก่เด้อวันนี้เด้อ
สาธุ
ถ้าแก่ก็จะเหนื่อย
<laughs> คุณยายบอกว่าเอาน้ำมานะครับ แต่ไม่ได้เอาน้ำมาถวายหลวงตานะครับ เพราะว่าท่าน อายุมากนะครับ ท่านวิ่งมาไม่ทันนะครับพี่น้องญาติธรรม
ว่าพร
นะครับ
ที่ได้กราบหลวงตาแล้วที่วัดบุญดานะครับสาธุ รออยู่ที่เยอะเลยนะครับว่า
เอาเสียงมันไม่เข้ากันเลย
เรียกไม่เข้ากัน
เข้าเลย ครับสวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ สาธุบุญกับพี่น้องญาติธรรมนะครับ ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วพี่น้องญาติธรรมครับแป๊บเดียวเองแดดออกแล้วครับนี่ แสงแดดเริ่มมาแล้วนะครับ ครึ้มได้แป๊บเดียวเองพี่น้อง สาธุสาธุครับ สาธุครับ ตอนนี้เริ่มมีแดดแล้วนะครับ พี่น้องญาติธรรมครับ แดดเริ่มมีแล้วนะครับ สาธุสาธุ ศูนย์ทอผ้าบ้านหมี่นะครับ บ้านหมี่นี้ก็พี่น้องเล่าให้ฟังว่าไงพี่น้องพี่พจน์เป็น
อ๋อเขาทำผ้า
กลุ่ม
ทำผ้ามัดหมี่
นะ
ทำผ้า
ทำผ้ามัดหมี่
อ่า
ทำหมี่เนาะ
เหมือนเส้นหมี่ครับผ้าเหมือนเส้นหมี่
ก็เลยชื่อว่าบ้านหมี่
เออผ้าหมี่เป็นผ้าไม่ใช่หมี่มาม่า <laughs> เป็นผ้าหมี่
ผ้าไหมผ้าหมี่เนาะ
เชื่อ
ผ้าไหมผ้าหมี่
เดี๋ยวไปเชื่อลุงพงษ์ว่าพ่อลุงพงษ์อยู่เชียงใหม่เชียงรายนู้นครับพี่น้อง ไม่ใช่คนพื้นที่นะครับพี่น้อง
อย่าไปเชื่อ
เรียน จะสอนไม่ได้ก็งานนี่แหละ
สึกไหมพระอาจารย์ ครูบา สามเณรว่าไง
เส้นมางั้นเถอะ
สึกไหมสึกไหมเณร โรงเรียนเปิดก็ไม่สึก
ต้องดูด้วย
อะไรนะ
ต้องดูด้วยเปิดกี่วัน
อ๋อ ครับ สามเณรบอกว่า
เออ
สามเณรพราหมณ์ท่านบอกว่าต้องดูด้วยว่าโรงเรียนจะเปิดกี่วันนะครับ
ถ้าใจถึงก็บวชมาสอนเลย
ถ้าเปิดหลายวันถึงจะสึก
ถ้าอยากจะสอนก็ดี
ใช่ไหมใช่ไหมเณร ถ้าเปิดหลายวันถึงจะสึกใช่ไหมครับ
ไม่สึกอ๋อใช่
ใช่แต่ถ้าเปิดไม่หลายวันก็จะไม่สึก
ก็คือ ถ้าสลับถ้าวันสลับวันนี้ไม่สึกถ้าเปิดตลอด10 วัน 20 วันนี้จะสึกอยู่อ๋อ
<laughs>
อ๋อ
สามเณรท่านบอกว่าถ้าเปิดหลายวันท่านจะสึกนะครับแต่ถ้าเปิดไม่หลายวันก็ไม่สึก นะครับสาธุสาธุครับ
<laughs>
อากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ
จะสึกหรือยัง ยังไม่สึก ถ้าไปสึกแล้วจะ
เท้า เท้าสึกเท้าเดี๋ยวนี้แต่เท้าได้สึกแล้ว ใช่ไหม <laughs> เท้าสึกแล้ว
อยู่กับครูบาไก่ก็ได้นะเนียน ฮะ
ไม่ให้อยู่
อยู่กับครูบาไก่ไหม
อุปถากว่าไก่เราไม่
จะดังเกินกัน ไม่ให้ดู ดังข้ามหน้าข้ามตาแล้วตรงนี้
ครูบาไก่บน
<laughs> ครูบาไก่ว่าสามเณรจะดังกว่าครูบาไก่นะครับไม่ให้อยู่ด้วยว่างั้น
มี FC มี เช้านี้ครูบาไก่บนมีของ FC มาฝากจะเกินหน้าเกิ้นตาเราแล้วครูบาไก่บนมันตอนเช้าเนี่ย
โอ กี่ดอกครับ ครูบาไก่บอกว่าไม่ให้สามเณรท่านพักด้วยนะครับเพราะว่าสามเณรจะดังกว่าว่างั้นนะครับ
มีถ่ายรูปด้วยมีด้วย
สาธุสาธุ
FC มาถ่ายรูปด้วย
วางได้เลยนะพี่นะ
ลูกเก้าไก่ว่าไก่บ่นเลยตอนเช้าเนี่ยไม่ไหวมาที่หลังเรา
สามเณรท่านมาที่หลังนะครับดังกว่าครูบาไก่ก็ตอนนี้ครับ
น้ำมาถวายเพียบเลย
สาธุสาธุครับ
น้ำมาถวายเนียนเพียบ ไก่น้อยใจแล้ว
<laughs>
เขากำลังเอาความเด็กมันมาขู่
<laughs>
หลวงตาเอาความแก่มาขู่
เออ
อันนี้ความกลางไม่มี
สาธุสาธุครับ
จับน้ำด้วยนะครับ
สาธุครับผม ตอนนี้แดดก็เริ่มร้อนแล้วนะครับพี่น้องญาติธรรมครับแต่ก็ยังมีลม ที่ยังพัดผ่านอยู่นะครับ
สองแม่ก็ซ้อนกันนะครับ
ได้พ่อมั่ง นี่ทุกคน
อ้าวไม่ อาหนูว่าค่ะ
สาธุครับ เช้านี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับนี่ถ้าท่านมาที่ท่านมารอรับพร นะครับนำน้ำนำสิ่งของต่างๆมา รอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับในช่วงเช้า ของวันที่ 28 นะครับธันวาคมพ.ศ. 2564 นะครับ
นี่นะครับมีแต่สีฟ้า
สาธุสาธุครับ ครับก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับที่ผมได้ถ่ายทอดให้พี่น้องรับชมทางบ้านนะครับ เส้นทาง นะครับที่หลวงตาท่านจาริกธุดงค์นะครับ
ไหวไหมแม่
ยามเช้านี้ก็มุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอบ้านหมี่นะครับพี่น้องญาติธรรม ทุกคนทุกท่านนะครับอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม